พี่น้องครับผม เชลยขอนแก่นครับผม ตัวต่อได้อยู่ดาดฟ้านะครับนะ อ๋อว่ามันเสียงตัวใดขัน สุดยอดครับผม ของมนาเบิ่งนะครับถุงขยะอยู่ข้างนกครับ วันนี้ก็แดดฮะก็ออกครับก็เลยเอานกไปตากแดดไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม โอ้แสดงว่าเชลยขอนแก่นเนี่ยมัน ขึ้นเร็วครับผม ครับผมมาเบิ่งโฉมหน้า นกเชลยตัวล่าสุดครับผมสาย ดาดฟ้าของผมเอง เห็นไหมครับมองไหลห้อยถึกด่างนะครับเป็นแผล ตอนนี้ยังติดดินอยู่ครับตัวนี้ แต่ว่าคนหางคนยังก็ดีครับใส่กรง ใหญ่ไว้ด้วยเป็นยังไป เบิ่งสำนีพอครับผม เสียง กลางๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่ากลมดีครับ ไปพอแล้วครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนกผมครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ครับ แดดเพิ่งจะออกนะครับผมหลังจากที่ ผมมีแดดมาโดนครับผม นี่ก็เลยได้โอกาส เอานกมาอาบแดดครับผม นี่ก็เป็นเจ้าบัวแต้มนะครับ นก เลี้ยงใส่ซานดินมีอยู่2ตัวครับนี่เป็นเจ้าหงครับผม บ่ได้อาบแดดมาประมาณ อาทิตย์ครับผม ตัวในกรงนั่นก็เป็น บักภูทับเบิกนะครับ นี่ก็เป็นบักนางงำครับผม ขนาดอยู่ไกลกันยังบ่เถียงกันนะครับ แสดงว่าเหงาคักครับ อย่าพูดนะ หงหง เมื่อกี้นี่ก็ เป็นนก เชลยครับผม เลี้ยงอยู่ตัวเดียวนะครับ พอซุ่มออกมาตากแดดแล้วมันขันครับผม แสดงว่านก ที่นี่ ใจดีสุดโตครับผม นกที่นี่ผมได้ไป3ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ แบ่งไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผม ให้พี่ท่านหนึ่งเอาไปนะครับตัว แม่ที่เป็นนกแดงครับผม ตอนนี้ก็เหลือตัวใดวังหนึ่งนะครับกับอีกตัวหนึ่งที่ว่าเป็นนกหลุดมาครับ ตอนนี้อยู่โคราชแล้วครับผม เดี๋ยวผมสิหาต่อนกที่นี่เก็บไว้หลายๆกันครับ ถ้าสนใจครับผมนกที่นี่ เดี๋ยวผมก็หากระพอแดดนะครับ ผมมาสีแบงค์นะครับผม ถ้ามีคนสนใจนะครับ นี่ครับ แบงค์ เจ้า บัวแต้มครับผม อายุกำลังดีครับ มองแข้งมองขานั่นขึ้น เป็นโป่งแปลงแล้วครับ แต่อยู่นี่มันมีแต่นก เฒ่า นกใหญ่นะครับมันเลย บ่ทันขึ้นครับ ถ้ามีคนสนใจนะครับตัวนี้ผมแบ่งให้ โทรมาครับผมมาคุยกันเอาไปเล่นนะครับ นกน้อย ผู้ใดมีเวลาหัด เอาไปลองเบิ่งครับ เพราะว่าอยู่นี่ หลายเกินครับ นี่ก็นกต่อนี่ก็นกต่อนี่ก็นกต่อ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่พูนอยู่บ้านแม่ร้านค้าครับก็นกต่อกันมันทายคน เบิ่งครับมีคนมักบ่ เบิ่งท่ายืน ผู้ใดสนใจ ทักมาเลยครับผมหลายตัวโพด <laughs> เสียนซอขึ้นเต็มอกครับขึ้นฮอดหัวครับ ว่าสิเก็บไปเล่นนะครับแต่ว่ามันหลายโพดครับ ก็เลยว่าสิจงไว้ ตัวนี้ตัวเดียวแล้วครับนอกนั้นสิเอากลับบ้านหมดแล้วครับสิเล่นตัวเดียว เพราะว่ามัน จั่งใดมันเสียงดังครับ <laughs> ยามมันเถียงกัน เกรงใจข้างห้องนะ นี่เอาให้เบิ่งครับผม แดดออกนะครับ เจ้าหน้าหมากรุกนะครับ ถ้ามีคนสนใจก็โทรมาครับผมนกหน้าหมากรุก เบิ่งท่ายืน โอเคครับผมนี่ก็ อัปเดตลงสั้นๆนะสิครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ